แต้มที่เท่าไหร่แต้มที่8ครับ แต้มที่8เพราะว่าได้อีกปลาทูอีกแล้วโอ้โห ตัวสวยๆเลย
ปลาทูครับปลาทูมาอีกครับมาอีกครับ
ปลาทูครับน้องแยมก็ได้ปลาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะวันนี้จะมา ตกปลาอีกแล้วนะครับ จะมาลอง เทสปลาช่อนในบ่อนะครับปลาช่อนที่เลี้ยงไว้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหมวันนี้นะครับ
พ่อยังไม่อยู่หรอ
แล้วแยมจะไปไหนล่ะ ถึงจะไม่อยู่
หารถ
ก็ไม่อยู่ก็อยู่นี่แหละไอ้ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นก็ไปกระท่อมหายายก็ได้
ไม่ให้มันเยอะกว่าจะเลยบอก
ใช่ ไอ้คันมันกระตุกแล้วก็บอก
ทำอะไรอยู่
อันนี้เป็น เหยื่อกระดีนะครับ ปลาเลี้ยงนะครับปลาช่อนเลี้ยงโอ้ แยม
ฮะ
ปลายังเยอะเลย
ขอนั่งได้ไหม
นั่งเลยลูก ทำไมไม่นั่งตรงนู้นอ่ะตรงที่อาทำให้อ่ะ
ไม่ เกลียด
2,000 years later.
ตกทุนครับอันนี้ อยากเห็นปลาบึกก็ไม่เห็นสักทีนะครับ ไม่รู้สูตรไหนปลาบึกจะกินนะครับ ทุน โอ้โอ้เอาละครับ ช่างเหมอ เดทูอีกวะ โอ้ตัวสวยๆทั้งนั้นครับ แจ่ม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 
สูตรมักเมีย มันต้องแหลวจังหน่อย
โอ้
มันจะได้กินอยู่
ได้การได้การ แต้มที่3ครับ
แล้วนะครับ
บ่3แล้วเนาะ
ห้า
เอาไปปิ้งอีก2ตัวแล้ว ปล่อยลงตัวหนึ่ง หาแต้มแล้ว
ห้าครับ
ต้องใส่เยอะอีกละ
หายังได้6ส่วนตัว
ตัวตีได้ โอ้มันเยอะครับปลามันเยอะมันก็เลยติดเยอะครับ
แน่นอนแน่นอน
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวดูทุน
โอ้โห รีบอะไรมาครับ
ทุนหายแล้วครับ ทุนไปใส่ละทุนผมไปใส่ละ
พี่
โอ้
จุ๋ม
ตาได้นี่เนาะ
ปลาล่างมาบ่
อันนี้น้อย
พ่อหนูได้กี่ตัวแล้ว
โอ้บ่มีจักตัว
พ่อหนูได้กี่ตัวแล้ว
แมว เปลี่ยนเลิกใช้ทุนครับ ปึ๊บ ไกลๆหุ่นมันจะปลานี่ไง
วางหนู
ถ้าน้ำเลิกปลานี่ไง
เอามาขึ้นมาเบิ่งดู
มาเบิ่ง
ขึ้นมาเบิ่งนี้
บ่ได้บักโลนี่
พ่อเอามีด
ไม่ยอม
ให้เจ้าโดนน้ำเลยว่ะไป
บ่ได้
A few moments later.
แต้มที่เท่าไหร่แต้มที่8ครับ แต้มที่8เพราะว่าได้อีกปลาทูอีกแล้วโอ้โห ตัวสวยๆเลย เล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง แม่
โอ้
ช่างหมู
ไม่ขึ้นแล้วโอ้ ไม่ขึ้นเลยเบรก
แขกรับเชิญ
สุดยอดไหม
หมานอีหลี
สุดยอดสุดยอด ไปละไปละ
นึกว่าปลาบ่อน
มันโตเล็กเกินไป มันโตเล็กเกินไปนะ
มันโตเล็กเกินไปนะ <laughs> นี่ โอ้โห ไซส์สวยๆครับ ว่านแหยังไม่ได้ใหญ่ทำนี่ได้นี่
แม่นบ่
เป็นไงน้องแยมหิวข้าวยัง
มัน เอาว่าหิวข้าวแล้ว
ก็เริ่มหิว
ก็ เริ่มหิว ไป
กินข้าวกันบ่
ให้พ่อตี อันนี้ไว้แล้วก็ไปกินข้าวกัน ไป นี่ หลังจากพักเที่ยงไปนะครับ กินข้าวเสร็จกลับมาลุยต่อ
น้องแยมตกได้
ตัวใหญ่ๆโอ้โหฝีมือน้องแยมเหรอฮะโอ้โหเก่งจังเลยป้า
น้องแยม
ใหญ่กว่าหน้าน้องแยมนะเนี่ย ไซส์สวยครับไซส์สวยปลานิล
สวยสวยสวย เอาไปย่าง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 
ทอดแหยังไม่ได้ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ต้องตกเอา โอเคเก็บ
ปลาทูครับปลาทูมาอีกครับมาอีกครับ
ปลาทูครับน้องแยมก็ได้ปลาครับ
ดูน้องแยมครับ
หาน้องแยมก่อน
หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาครับหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมา อ๋อคือกระดาษ คือกระดาษ
คือขนาด
คือกระดาษเอออ๋องัดปลาครับ ดูท่างัดปลาครับ
เบาๆ โอ้ปลาทูเหมือนกันครับ
<laughs> โอ
หมานจ้ริงเด็กคนนี้
สุดยอดสุดยอด
ไป
อ๋อ
มาเบ็ดมา
เลย
อ่ะ โอ้โห เอามาพี่ดูพี่ โล่งๆ ผลงานวันนี้ครับ สองพ่อลูกตกปลา โอ้โห ปลานิล สวยๆ สวยๆ กี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 20ตัวครับ ผลงานใครน้องแยม
บ่อนี้
ทำงานแยม
โอ้ผลงานแยมโอ้โห
รับประกันเลยครับได้ชัวร์
นี่ นี่
หมุนสายตึงๆหน่อยสาย
นี่ครับ
ดู
มันย้อนตึงๆสายขึ้นหน่อย
น่าน
ตึงๆหน่อยตึงหมุนอีกหมุนอีก
โอเคครับ
หมุนหมุนพอพอพอ
หาอยู่หากินครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไปครับ
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ต่อหรือยัง
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปสไตล์นี้ก็ คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
เดี๋ยววัดแรง